กินจิล้อเด้อ
เนี่ยจะล้อไม่ไหว
ใส่คลิปใส่คลิป กินข้าวกับจิล้อ
โอ้ย
จิล้อสด
เขานำแน่อย่าหันหลังให้หมูกินข้าวนะ
ขอรู้
หันจุบเดือหมูนังนำแน่อ่ะนังทั้งถึงก็ได้บ่เป็นยังลูกแก้วนะลูกแก้วนะ
อ๋อยังถึง
บ่นังถึงบ่ได้ปะ นี่
โอ้
ยับมา ยับเก้าอี้อย่ามาคนนะ
ๆบ่เห็น
หืมยังเห็น
ให้มันให้มันเห็นนำ
เห็นอยู่
เอ๊บ อ่ามากินข้าวค่ะ
ต้นข้าว
เฮ้ยพอเท้าพอใหญ่เท้าเท้าอันนี้มาอย่าง
เราว่าเดิน
คนแก่ คนแก่ ขอโทษ
เอา
เดี๋ยวผมจะแค้น
จะแกะดีละ
ลุงแก้วจะแค้นนะ
พ่อกินได้ไหมเนี่ย ลูกไปขุดมาเมื่อเช้า
กินยอดมันนี่กินยอด อ่อน
สิไปใช้มื้อนี้
ฮะ ตู้ป่าแล้ว
สิไปใช้ ฮะ
ตู้ป่าแล้วบ้านจะมีหรือไม่
ช้าไหน
บ้านที่บ้านเนี่ย
มันก็ต้องมีแหละเนาะ
ช้าพี่น้องนี่
เออ
ทำอันยังบ่ได้อันเอาหน้าปังมานะมันก็จะอยู่อยู่ดอกเนาะ
ดูดับนะ
อร่อยไหม
ลองเบิ่ง เอามี
มันนี่
ลง ลงมีก็แล้วไป
มันหมื่นไปหมด
ไม่สิไปใช้
แล้วนาทงเขาเด้เงินบอลอยู่บ่เคยจะลงไปอยู่บ่
บอลอยู่ได้เจ้าของไปอยู่
อืมบอนอยู่
เขามีคน
ใครอยู่เขาเฮ็ดหน้าปังแบบนั้น
เอาเป้งวงข้างไร เป้งวงสาของอยู่ แห้งเลยรูปอะไร
สุดแห้งเลยบ่
เป้งวงสา
แม่คะ เอาชามแมงดาให้ลูกหน่อย
ตื่นเนาะ
หึ
ชามแมงดา
เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
หืม
เป็นไงนั่นไหน
แต่เขาก็หยุด
เฮ้ย
เฮาก็
ทานบ่เก็บ เจ้าไปเก็บบ่
บ่อยากลง บ่ลงนะแต่เขาบ่
อืม
ฮะ
ลง
ลง
หนาว
นี่ลง
เดี๋ยวว่าเขาเดี๋ยวไปถอนปุ๊ดล่ะ
มันหนาวแบบนี้
บ้า
กินข้าวนะคะ
ข้าว
ให้ช้าโน่นนี้แล้วก่อน จะออนไลน์ช้าหลาย <laughs> เมื่อยก่อนละ
เจี๊ยบจะไปจะไปเก็บฝานะลูกแก้วว่าเจี๊ยบ
อ๋อ
อืมแข็งแตะ
อย่าขาแค่ ยังแข็งแตก
เป็นมือก็หาอ๋อ
มันเป็นคอนเทนต์อยู่ตอนเนี้ย
ก็มีนะป๋า
ถามว่าเจี๊ยบ
คันสูบมาแล้วช้าแทนนะ
เจี๊ยบ ไปเก็บปลากับลุงแก้วไหมไม่ไปย่านแข้งแตก
แต่ไม่ไหวแล้ว
แต่ขนาดบ่ลงนี่ก็ยังแตะแล้ว
อืม
มากินนมแล้ว
มันร่มแล้ว
กินนมกินนมแม่อีตัวนั้นมันกินนม
อืม
หนูกินกับผักติ้วนะคะครับ
เม็ด
ผักเม็กเหรอผักเม็ก
มักเม็ด
เขาอยู่กรุงเทพโดนเขาจะเอาที่
อยู่กรุงเทพโดนนะไม่อยู่ไม่รู้จักผักติ้วผักเม็กนะ ไปอยู่กรุงเทพโดนเติบแยกแยะไม่ออก ลุงแก้วอย่าจ้ำนะลุงแก้วคุ้นกินเลย ใช่ค่ะถ้าไม่รู้ผักติ้วผักเม็ก
มันเย็นแล้วมันก็กรอบเนาะ
มันไปสู้ป่ามันนี่
โอ้ยเขาสูบอยู่เด้
แล้วแล้ววะ เฮ็ดงานนะ
ยังหมดแล้วแล้วเฮ้ยยังยังมุ่งกันซื้อ
อือฮึนี่ละยกมือ
เฮ็ดงานที่ไหนเพื่อนมึงพี่
แล้วปีใหม่จังมึง
อืม
มึงกับข้า
อืมคุยเลยนะ เรากินที่บ้านเราเองเราไม่ต้องจ้ำเปะจ้ำเปะ ซ้อนตักเลยจ้ะ หืม <laughs> เอ๋ยถ้าถามว่า เจ้ยมันถามเหมือนมันอยู่ใกล้ๆว่ะ มันไม่อยู่ใกล้หรอก มันอยู่บ้านมันนู่น
เงินละมัน
แต่มันขึ้นฮอดเธอ พี่บอกมันขึ้นฮอดเธอ
คืนนี้ก็ย่างเป็ดไปที่แล้วคืนนี้ค่ะ
อันนี้เมนูแอ
มันมากินนะ
คืนนี้บ่
เออ แขกรับเชิญหลายทาง
น้อย ไม่ไปไหนได้
หืม
ให้เพื่อนเขาก็ไม่ได้เฮ็ดกิน
บ่เขากิน
งานบ่
เขาหืม
นะคะ
ก็บ่กิน
เออเธอที่มาเมื่ออื่นเออจะบอกว่า
เออ เขา
อัน
เขาบอกกินได้พอแล้ว
อืม
ก็บ่เที่ยวมาเลย
มา
เขาเช้า
บ่กิน
พอจะผูกแขนแน่เออบอก
ก็เขาเช้าเขาบอกกินแล้วเขากินข้าวเช้า
บ่
ดองก็มาบ่เลยนะ
อืมบอกผมว่า
แม้แต่ไกลนะ
อืม
ขอบ่ได้มา
ถ้าเขาอยากมาเที่ยวเขาเนาะ
หืม
รับความหนาวจากบ้านเฮา แต่มันก็บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ
อืมไม่หนาวไปไหนแต่เมื่อคืนนี่หนาว แต่ตัดยางเย็นใจก้อยหนาวแล้ว
มันไปตัดยางอยู่ แต่ผู้เดียวบ่
แล้วบอก คาดไว้ห้ามคาดเกินมากแล้วไม่ขาย
อืม
ไม่จ้ำเบ๊ะค่ะพี่จะคุยเลยค่ะ
ได้ มันได้ ค่าแต่เก่าอะนะ
ใช่ค่ะ บ้านเรากินไม่ต้องจ้ำเบ๊ะค่ะ
กินข้าวไปจะหนาวแล้วบัดนี้
น้ำซึม
ลมมันมาแม่
เอาน้ำซึมใต้บ่
ที่เขาก็ยา ตัดมันมาตัด
อืมนะคะ แล้วก็บ่มีแนวเฮ็ด
ถือว่า ดูกูมือ
มันรู้ไร
<laughs> ไปกูมือมาอย่าไปแต่ดึกหลาย
บ้าความเห็นดูหุ่นน่ะ
แจ้งแจ้งอยากไปมันจังน้ำอ้อเขาเว้านะ
มาแล้ว เขาไปทำงานนั่นอยู่แต่เพิ่น
อืมคำนี้ให้เจ้ย
คำนี้นะ ย้อนพ้นแล้วก็ไปทำง อะไรกันเนื้อมา
พักกินเป็นกระดง
อ่ะคำนี้ให้ดัน
อืม
แขนบอก
บ่บ่ใช่ ลืมชื่อ
โอ้ยยังดีเท้าไปกัน
ลืมชื่อ
ว่าเขา
นี่
กินข้าวกับน้ำแล้ว
เอามาใจดีนะ
โนนโนนแก้วกินข้าวเจ้าน้ำแล้ว
การ์ตูนไปคุดเด้
อืมของห่ออืม
ตั้งแต่หึงพูนะ
กินไปแค้นไป
ยัง
ไปก็จะเช้าโห
กูเข้มกำมาละ
ขอบคุณหลายๆหรือคือ คือล้อ
มันก็คือจีล้ออันตลาดได้ล้อตลาดกินแล้วเรียกท้องอืด มันบอกอืด
จีร้อไปพูดเองแล้วคะ
อืม เบิ่งงานอยู่แล้วพอ
วะ
อืมจีร้อพูดเองนะคะ
หูละสองละสาม
อืม
แป๊บเดียวคุณพ่อไปนะ
ข้าพเจ้าไปคุดจะกินข้าวเดียวเพื่อแตกไปแล้ว
หูละสอง
คุดแก่แล้ว
อืม
มัน
หน้ามันหูไปแห้งเลิกไป
ยามมัน
บ้านมัน
บ่ได้เลิกได้
มันลงมาไข่แห้งก็
ขุดอยู่บ้านโคกซอยแล้ว
อืม
บ่ได้เลิก
แม่นบ่
อืม โหติดติดกัน
หูละสอง
จำแล้ว ลูกเมื่อไหร่วันนี้
อยู่นี่ล่ะ
ขอข้าวเหรอ
พญาสู้เมื่อกี้ข้าวน้ำเมื่อคืน
อ๋อโอ้
พญาสู้ โคกซอย
อืมมาหมด
อ่าเล่าให้ลุงแก้วฟังว่านาโซ่กับโคกซอยมากินข้าวด้วย
เมื่อพยานตำรวจนะบัด
เออเป็นเมาเนี่ยเขาโทษได้
เมื่อวานค่ะ
แล้วมันก็
ให้ ให้อายไปก่อนเขาว่า
อืม
ด้วยความที่เขารักพี่ชายเขา
โทรมาบอกให้เรื่องบอก
อืม
ให้ให้พี่ชายนำหน้าไปก่อน
โทรมาบอกให้เรื่องบอก
ไปถึงตำรวจแล้วบอก
โอ้ทำไปเจอ
รถเพิ่นว่าเสียงดังกับเปอร์น่ะปะโลดปะโลด
อ่ะ
อืม
หมดแบบไปเยอะเลย
หมดหรือบ่
หมดแล้วหมดเลยแล้วแบบนี้เราไปหมดแล้ว
ยายด้อยกินข้าวเด้อ
กินข้าว
กินข้าวเด้อมา
ปนจีล้อ
ลาบหมูปนจิรอจ้ามาเด้อมาเด้อ
สบายอีนี้บ่ต้องเลี้ยงเป็ด
เมื่อแล้ว
หมด
แล้วมือของเมื่อลงไป ใส่บาตรแล้วก็มาอืมเหมือน
เอาหมดเลยมัน ดีเขายังแล้วนะมากินก่อน
มึงสิซื้อเป็ดกูอยู่บ่ เป็ดกูก็มีได้
แกจะขายเป็ดจะเจอ
อืม บัดนี้กินเป็ดลุงแก้วบัดนี้
ยังลายไปได้เปผู้เจ้านะ
มันบ่แม่นเป็ดเนาะ
เอาก็
ยังตัวน้อยๆอ่ะ
อืมยังน้อยอยู่วะ
อืม
ลุงแก้ว
แยกบ้านมันก็หมดอ่ะ
อืม
กินน้อยๆมันจะไม่มีกระดูกอัน
อืมแม่
แก
เจ๊
แล้ว
เดินไหน
เอาเมงเพื่อนน่ะลุงแก้วไปว่าอยากกินหมาตัวอ่อนๆบัดหมานเจ้าซีใช่ตัวนี้เราเด้อ
อืม เออดีใจ
นี่เลี้ยงไว้ท่าเหรอนะ มันหนาวนี่เรากินหมาอ่อนๆไปแล้วเนาะ
นี่แนวอยาก เขาอนุญาตกินนะ
มดว่า มด
มันมันยุกเลย
มดอันมดยุก
อืม
เฮ้ยมาไม่ได้เลย
มื้อนี้
ผมมาหอดมันนี้
กินข้าวน้ำมูลหลายคนนะแซ่บบ่
ใช่
อืม
มามื้อนี้จะไปฮอดตอนไหน เราต้องพากันฮอดแต่เช้า
อืม
ออกมามื้อนี้
แล้วแล้วกำหนดคลิปใส่เรียบร้อย
ก็คงศีรษะเลยมั้ง
คนละ
คนหลาย
แม่
คนออกมาแล้วเขาก็รีบทางกัน
บ่
หลายเหมือนกัน
คือคนซื้อเลยไปขอกัน
อืม หัวนี่นะครับหัว
ยายเก๋มากยายเก๋ไม่เอา
อืม
บักขะเมกอืมเห็นบักขะเมกแล้ววะ
อะไร
ยายเก๋
อืม
เพราะว่าลุงดิหาพักกับซิวแก่นเฮ็ดให้อีนั่นซิวเหรอนะโอ้ยบ่จักเนาะจักเอามือให้ว่ะ
เป็นมือเลย
อืมโม่แล้ว
ใครมาตอนเช้าโชคดี
อืม งานนั้นก็ไปโม่แจกเขาก่อน
เดี๋ยวแจกมือแล้วมือบ่
อย่าจำอย่าจำคุยเอาคุยเอา
บ่ บ่
นะแจกวันนี้
แจกมือ
เรื่องไปว่า
แย่
แล้วหากปกกองบุญ
แจกตะวงนั่นเลย
หากกองบุญลงไป
บอก
พ่อพ่อไม่กินอันนี้เหรอ
เขากิน
แต่วงเฮานี่
อืมแต่วงจะแป๋วนี่แหละ
แจกยายแป๋วเขาเลยเอาตะวงนั่น
อืม
เดี๋ยว
เลือกสองคน
แจกหมด
อืม
อืมแม่
อืม
อากาศมันเย็นจนมันเป็นวุ้นเลยเนี่ย
อะไร
ลาบหมู
อากาศมันเย็นเป็นอะไร
เป็นวุ้น